โอ้เดินมาไกลมากทุกคน เดินมาเที่ยวงานครับทุกคน ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มกว่าทุกคน โอ้ข้างในมีที่จอดรถเพียบเลย วันที่สิบสามถึงวันที่ยี่สิบห้า งาน ออกแกนไน
นี่ไปกับมาป่ะ
มีหมูด้วยทุกคน รูปหมูรูปแพะ ถ่ายวิดีโอไว้ให้แม่เลย ถ่ายวิดีโอไว้ให้แม่เลย มาชมบรรยากาศแค่นี้ก่อนนะครับ เที่ยวงานมาเที่ยวงาน ยามค่ำคืน